หลังจากเรา ได้สวดมนต์ไหว้พระ ทำวัดเสร็จแล้ว เรา ได้ปฏิบัติกิจ อันสำคัญยิ่ง เป็นหลักมั่นคง ในชีวิตของเรา และเพื่อประโยชน์ เกื้อกูล แก่เราและ เพื่อทนุบำรุงรักษาไว้ ซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่าพระศาสนา พระศาสนา อยู่ได้ ยืนยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ อาศัยการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมชื่อว่าเรายกย่องเผยแผ่ ต่ออายุพระพุทธศาสนาด้วย ท่านว่ามีอานิสงส์มาก เพราะทำคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้านั้น ถ้าหากว่า อยู่แต่ในตำรับตำราแล้ว ก็ ยังไม่สำเร็จประโยชน์ อันสมบูรณ์บริบูรณ์ ให้บังเกิดความสุขความเจริญแก่ผู้นับถือ ผู้นับถือไม่เอาใจใส่ ในการศึกษาแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าศาสนา มีความดีลึกซึ้ง มีประโยชน์แก่เราอย่างไรบ้าง เราก็ทราบไม่ได้ที่เราทั้งหลายได้มาประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้แน่ชัดในจิตใจของเรา ว่าศาสนานั้น มีคุณมีประโยชน์ สำหรับเรา ผู้เลื่อมใสเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง เพราะ ศาสนาท่านชี้ลงในการปฏิบัติ ท่านกล่าวว่าสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดี คำว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีนั้น คือเป็นผู้ มีสติสำรวมระวังรักษากาย มีสติสำรวมระวังรักษาวาจา มีสติสำรวมระวังรักษาจิตใจ รักษากายก็คือกายของเรามีอยู่แล้ว วาจาคำพูดก็มีอยู่แล้วจิตใจของเราก็มีอยู่แล้ว การรักษากายเพราะเหตุใด นี่เราก็พอที่จะทราบได้ ถ้าหากว่าเราไม่มีการสำรวมไม่มีการรักษา ปล่อยอยากทำอะไรก็ทำ ด้วยอำนาจแห่งความคะนองทางจิตใจ งานที่เราทำนั้น ย่อมไม่ได้รับประโยชน์เท่าที่ควร และเป็นเหตุให้ เกิดความเดือดร้อนเสียหาย แก่ตัวเราและบุคคลอื่น กายถ้าเราได้รับการอบรมรักษาดีแล้ว ย่อมใช้ประโยชน์ได้ดี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรม พระองค์ทรงปฏิบัติกาย นี่เอง ปฏิบัติวาจาปฏิบัติจิตใจ เมื่อปฏิบัติแล้ว ควบคุมให้กายนี้ทำประโยชน์ เกี่ยวแก่ประโยชน์ของร่างกายเอง คือร่างกายของเรามีชีวิตอยู่ได้ ด้วยอาหาร หรือด้วยปัจจัยสี่ นี่รวมโดยย่อๆมันเป็นหลักสำคัญ ปัจจัยสี่ก็ได้แก่อาหาร เครื่องนุ่งเครื่องห่ม ที่พักผ่อน ที่อยู่อาศัย ตลอดถึงยาแก้ไข้บำบัดโรค ในชีวิตของเรา ที่ต้องอาศัยปัจจัยสี่ ไม่ว่านักบวชไม่ว่าชาวบ้าน ขาดไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ ได้โดยการงาน การงาน ที่เรากระทำเพื่อได้มาซึ่งปัจจัยสี่นี้ ถ้าเราไม่ควบคุมกำกับ กายของเราให้ดีวาจาของเราให้ดี ก็จะเป็นเหตุให้กระทบกระเทือน ผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน เป็นเหตุให้ได้ให้ทำการผิดทางกาย ให้เป็นเวรเป็นกรรมเป็นภัยแก่ตนของตน เพราะฉะนั้น เมื่อเราสำรวมเลือกทำแต่สิ่งที่ ไม่ให้ ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน ได้รับความทุกข์ความลำบาก เพราะความสุขของตน สิ่งที่ทำให้คนเดือดร้อนเพราะความสุขของตนนั้น เป็นเวรเป็นภัย ไม่เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข บัณฑิตผู้ฉลาดและแสวงหาที่ สิ่งที่ประกอบไปด้วยความหมดจดและสะอาด ไม่ทำให้ตนและบุคคลอื่นได้รับความเดือดร้อน ได้มาโดยสติปัญญาที่พิจารณาแล้ว ได้มาโดยทางชอบธรรม เพราะเหตุนั้นการรักษากายจึงเป็น บุญเป็นกุศลที่เรียกว่ารักษาศีล เพื่อให้มีระเบียบอันดีงาม ชุมนุมชนใด ทุกคนในชุมนุมชนนั้น มีสติสำรวมกายสำรวมวาจาดี ชุมนุมชนนั้นก็มีความงามความเรียบร้อย มีความสุข นี่สมที่ว่าสีเลนะสุขติยันติ ถ้าเราพินิจพิจารณาสอดส่องดูแล้ว <coughs> การรักษาศีลมีความสุขจริงๆ เพราะสำรวมกายก็เรียบร้อยวาจาก็สนทนาปราศัยอะไรก็อยู่ในขอบเขต เป็นคำไม่หยาบคาย เป็นคำที่ผูกไมตรีกัน ได้ยินได้ฟังแล้วก็เป็นเหตุ ให้เกิด สติเกิดปัญญา ในทางธรรมในการประพฤติธรรม ให้นำมาซึ่งความสงบและความสุข เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันและกันในเมื่อเราจากกันไป เป็นเหตุให้ทำประโยชน์เกื้อกูลซึ่งกันและกันเมื่อเราอยู่ร่วมกัน นี่เมื่อเราสำรวมดีแล้ว ย่อมมีความสุข องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงทราบความเป็นอยู่ ของเราทั้งหลายว่า เราจะ มีความสุขลำพังคนเดียวอยู่ลำพังคนเดียวไม่ได้ ชีวิตนี้เกี่ยวเนื่องด้วยกัน เกี่ยวเนื่องโดยคนอื่นเกี่ยวเนื่องโดยหมู่โดยคณะอยู่ตลอดเวลา เมื่อเกี่ยวเนื่องด้วยคนอื่นแล้วถ้าหากเรามีกฎระเบียบ ในการอยู่ร่วมกันคือมีศีลแล้วจะทำให้ชุมชนหมู่นั้น มีมากเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มความดีเพิ่มความงาม เพิ่มความสมบูรณ์ให้บริบูรณ์ให้เกิดขึ้น เพราะการ เป็นผู้มีระเบียบมีกฎในการอยู่ร่วมกันในการรับรองสังคม คนผู้มีศีลที่สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยเท่านั้นที่สังคมรับรอง ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหน สร้างความสุขสร้างความเจริญสร้างความสามัคคีสร้างความพร้อมเพรียงกันเป็นความดีงามของพุทธบริษัท นี่เมื่อเรามาสอดส่องเรียกธรรมวิจยะสอดส่องธรรมคือศีล ที่เราทั้งหลายสำรวมกายของเราสำรวมวาจาของเราทุกๆคน ดีแล้วในคณะของเราบริษัทของเราก็ย่อมเป็นคนงาม ให้เกิดประโยชน์ ที่เราทั้งหลายโดยฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เลื่อมใสในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ปฏิบัติดีแล้วตามธรรมคำสอนของพระองค์ ความดีที่เราปฏิบัติแล้วนั้นย่อมนำผลคือความสุขมาสู่ตัวของเราและคณะของเราทุกๆคนที่ร่วมกันปฏิบัติ เราเห็นชัดในจิตใจของเรา ที่เรียกว่าสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทาผู้มีศีลแล้วย่อมมีโภคสมบัติ จริงอยู่ เพราะสมบัตินั้นเกิดขึ้นด้วยทางที่ชอบเกิดขึ้นด้วยความดี เกิดขึ้นโดยผู้มีสติมีปัญญา บุคคลผู้รักษาศีล นั่นเป็นผู้ไม่ประมาท แม้แต่ ในชีวิตภายในตลอดถึงสิ่งที่เกี่ยวเนื่องโดยชีวิตคือทรัพย์สมบัติ รู้จักสิ่งที่ควรใช้และไม่ควรใช้รู้จักงานทำและไม่ควรทำ รู้จัก เวลา ที่มันหมดไปหมดไปเราควรทำอันใด เราจะได้ความสุข สมควรแก่ภาวะด้วยวิธีใด บุคคลผู้มีความสำรวมบุคคลผู้ประพฤติธรรมแล้วย่อมมีความรู้เลือกเฟ้น งาน ที่ไม่ดีแล้วพยายามทำแต่งานที่เป็นประโยชน์ไม่ให้เวลาล่วงไปเปล่า ย่อมเป็นผู้ที่ สมบูรณ์ไปดูบริบูรณ์ไปด้วยความสุข ไปด้วยโภคสมบัติ ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี แต่ก็เป็นคนที่ ได้รับความสุขจากการใช้สอยมีทรัพย์สมบัติพอประมาณใช้สอยบ้านให้มีความสุขไม่นำเรื่องปัญหาต่างๆมาแผดเผาตัวเราเองเพราะการประพฤติและการกระทำ เราก็ได้ความสุขจากการมีบ้านมีเรือนเพราะเรามีศีล เราได้จากความสุขจากการใช้เงินใช้ทองที่มีประโยชน์เพราะเรามีศีล เราจะได้ความสุข ในการงานของเรา ทำไม่มีอุปสรรคขัดข้องเพราะเรามีศีลมีความรู้ความฉลาด นี่เพราะฉะนั้น การได้ความสุขจากการใช้สอยโภคสมบัตินี่ชื่อว่าเป็นผู้มีโภคสมบัติ ที่ให้บังเกิดความสุข นี่เป็นทรัพย์ภายนอกเกิดขึ้นจากสมบัติคือมนุษย์สมบัติ คือทรัพย์ภายใน ที่เรามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ อวัยวะทุกส่วนเราก็ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ ตาก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่ใช้ไปในทางที่ผิดสร้างความไม่ดีให้เกิดทุกข์ แก่ตัวของเราเองหูก็ได้ฟังแล้วเลือกฟังแต่สิ่งที่ดี นำสิ่งที่ดีมาให้เกิดความสุขใจ <coughs> รับเอาสิ่งที่ดีไม่ให้เกิดความสุขความเย็นใจสิ่งที่ไม่ดีก็เรากำจัดออกเสียงไหนที่มีประโยชน์เราก็เก็บรวบรวมเสียงที่เป็นประโยชน์นั้น มาบำรุงกำลังใจให้จิตใจพอใจในการกระทำน้อมไปในทางที่ดี ได้กลิ่นที่ดีได้รสที่ดีได้สัมผัสที่ดี ได้อารมณ์ที่ดี สิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นสมบัติภายในของเรา เมื่อเราปฏิบัติดีแล้วนำความสุขมาให้ เรียกสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติตรงตาม ทางคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราทั้งหลายมาปฏิบัติสำรวม ปฏิบัติมาสำรวมให้เกิดความสุขเป็นสมบัติภายใน มาสำรวมตาเป็นสมบัติสำหรับใช้ในการสอดส่องมองดูสิ่งต่างๆนี่เป็นสมบัติอันสำคัญยิ่ง มนุษย์สมบัติ มาสำรวมหูฟังเสียงที่ให้เกิดประโยชน์นี่ก็เป็นสมบัติรักษาหูไว้ให้ดีเพื่อทำประโยชน์สร้างความดีเพื่อฟังธรรมเพื่อศึกษาอัดศึกษาธรรมนำมาบำรุงจิตใจของเรา ให้ได้สัมผัสสัมพันธ์ในทางธรรมนำความสุขมาให้ ให้รู้จักธรรมภายนอกธรรมภายใน ส่วนธรรมภายนอกนั้น ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ตาเห็นหูได้ยินเหล่านั้นเห็นสิ่งภายนอก เราก็ปฏิบัติ พิจารณาใช้ให้เกิดประโยชน์ตามสติกำลังความสามารถทำภายในได้แก่อัตภาพร่างกายของเรา เรามาศึกษาให้รู้ให้เห็นธรรมภายในส่วนไหนที่เป็นอนิจจธรรมคือความคร่ำคร่าทรุดโทรมเราก็รู้ว่าสิ่งนี้คร่ำคร่าทรุดโทรมไปตามลำดับ เมื่อมัน ยังไม่ทรุดโทรมเต็มที่แล้วเราก็รีบใช้สิ่งนี้ให้เกิดประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอเจวกิจจะมาตปัง กิจอันใดที่ดีรีบทำเสีย ใครจะทราบได้ว่า ความตายจะมีมาในวันพรุ่งนี้โกยัญญามรณังสุเว ใครจะทราบได้ว่าชีวิตของเราจะแตกดับในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เราไม่ทราบเลย เพราะฉะนั้นท่านจึงเตือนอยู่เสมอ เมื่อชีวิตมันล่วงไปล่วงไป ชั้นแห่งวัยก็หมดไปหมดไป เมื่อเป็นเช่นนี้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราทั้งหลายสอดส่อง มาวิจัย ตัวของเราเนี่ย เราควรทำอะไร ในชีวิตประจำวันของเรา จึงจะได้รับประโยชน์ เราควรกระทำแต่คุณงามความดี กิจอันใดที่ควรทำท่านว่าผู้ฉลาดในประโยชน์ ย่อมทำซึ่งกิจที่ท่านได้บรรลุถึงซึ่งทำความสงบกระทำแล้ว คือหมายความว่าผู้ เห็นว่าชีวิตของเราล่วงไปล่วงไปไม่แน่นอนไม่ยั่งยืนเป็นของชั่วคราว เพราะฉะนั้นบุคคลผู้นั้นจะต้องระลึกหาทำประโยชน์ชีวิตอันมีเล็กน้อยที่ยังเหลืออยู่ ประโยชน์นั้น ต้องเลือกเอาทำประโยชน์ที่ให้บังเกิดความสงบ ที่ บัณฑิตทั้งหลายท่านกระทำแล้วคือพระพุทธเจ้าพระองค์กระทำแล้ว การรักษาศีลก็เป็นกิจ ที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ให้เกิดความสงบ การภาวนาก็เป็นกิจที่ประกอบให้เกิดความสงบ นี่ที่บัณฑิตทั้งหลายกระทำแล้วเป็นกรณียกิจ กิจที่ควรทำ ที่ให้เกิดประโยชน์ สักโกเป็นผู้องอาจ องอาจ ในการที่จะละ สิ่งที่ไม่ดีไม่ย่อท้อเพราะบัณฑิตเหล่านั้น เห็นสิ่งที่ไม่ดีนั้น นำทุกข์นำโทษประจักษ์ในจิตใจไม่มีความสงสัย เพราะฉะนั้น บัณฑิตจึงละสิ่งที่ไม่ดี อย่าง ห้าวหาญองอาจ ไม่ จำนนต่อสิ่งที่ไม่ดีใช้สติใช้ปัญญา ใช้อุบายให้หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีได้ ถึงแม้ว่าสิ่งจะไปอยู่ตกอยู่ในสิ่งที่แวดล้อมที่ไม่ดีก็ตาม ท่านกำจัด สิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นอย่างองอาจกล้าหาญได้ชัยชนะ แล้วทำสิ่งที่ดี ให้ได้บรรลุถึงความดีจริงๆเรียกว่าเป็นผู้องอาจไม่ย่อท้อในการกระทำคุณงามความดี เป็นผู้ซื่อตรง เป็นผู้ซื่อตรงอย่างดีด้วย เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายด้วย เป็นผู้อ่อนโยนในการประพฤติธรรม ถ้าการประพฤติธรรมดีแล้วมีความอ่อนมีความน้อมมีความเคารพ แต่ถ้าอธรรมในทางผิดแล้วแข็งกร้าว ไม่ทำเป็นเด็ดขาด นี่บัณฑิต ทั้งหลาย ท่าน เด็ดขาดในสิ่งที่ไม่ดี เพราะไม่ชอบมีผลเป็นทุกข์ ใครๆไม่ชอบแต่สิ่งที่ดีแล้วมีความเลื่อมใสมีความเคารพมีความอ่อนน้อม ปฏิบัติ ด้วยความเคารพอย่างจริงใจ ไม่ดูหมิ่นผู้อื่นเหยียบหยามผู้อื่น นี่ผู้ฉลาดในประโยชน์ตั้งอยู่ในคุณสมบัติเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็บุคคลผู้หนึ่งควรจะเป็นผู้ฉลาด เพราะเราทั้งหลาย ได้เป็นชาวพุทธ มีธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ผู้ฉลาด ได้พระพุทธเจ้าพระองค์ผู้ฉลาดมาเป็นพระบรมครู ได้หลักธรรมคือวิชาการเป็นเครื่องมือให้เราฉลาดอย่างสูงยิ่ง ไม่มีหลักวิชาการใดที่จะให้ฉลาดยิ่งกว่าธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายผู้เป็นชาวพุทธ ควรจะแสดงออกซึ่งความฉลาดให้ปรากฏแก่ตัวของเราเองและปรากฏทางโลกว่าเราเป็นผู้มีเครื่องมือให้ฉลาดคือการประพฤติธรรมการปฏิบัติธรรมล้วนจะเป็นคำแนะนำที่ให้เกิดปัญญาความรู้ความฉลาดความสามารถในการ ประกอบ หรือนำชีวิตของเราเข้าไปสู่ความเจริญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนการให้ทานก็เพื่อ ให้เราได้ศึกษาประโยชน์ เพื่อให้จิตใจนั้นฉลาด เพื่อความรอบคอบ การแสวงหาได้มาโดยทางที่ชอบแล้วใช้สอยในทางที่ชอบเกื้อกูล เพื่อประโยชน์ เหมือนเราทั้งหลายทำอยู่เป็นเนืองนิดก็ได้ความรู้ความฉลาดสติปัญญาได้ศึกษาฝึกฝนอบรมมาในการให้ทานในการรักษาศีลยิ่งในการภาวนาแล้ว เพื่อค้นคว้าสอด กายตั้งแต่เกิดมาและทรุดโทรมทุกวันทุกเวลา เราจะต้องทนุบำรุง อยู่เสมอตลอดเวลานี่ธรรมที่ส่วนทรุดโทรมธรรมที่ควรให้เจริญได้แก่สติได้แก่ปัญญานี่ธรรมที่เราควรทำให้เจริญอย่าให้ทรุดโทรม สตินั่นแต่ยิ่งเราอบรมยิ่งเราระลึกในทางธรรมมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งดีขึ้นมาเข้มแข็งขึ้นมากำจัดความหลงกำจัดความลืมกำจัดความมัวเมากำจัดความประมาทเพราะเป็นผู้มีสติ ปัญญาก็เราควรฝึกฝน จิตใจของเราให้มีให้เจริญขึ้นในจิตใจของเราด้วยมาสอดส่องธรรม ให้รู้ธรรมเห็นธรรมเรียกว่าสัจจะธรรมคือความจริง ส่วนไหนทุกข์ให้รู้ว่าทุกข์ ทุกข์นั่นเป็นอัตตาหรืออนัตตาเราก็ดูให้ไปถึงแยกออกทุกข์ ให้เป็น ความจริงที่เรียกว่าทุกข์ก็สักแต่ว่าทุกข์หรือเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ของตัวของตนของเราของเขา เป็นส่วนเป็นเวทนา ส่วนหนึ่งนี่นั่นเรียกสอดส่องให้รู้จักความจริง ส่วนสมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิด เป็นปัจจัยอาศัยทุกข์เกิด ท่านชี้ลงที่ตัณหา ความหลง อยาก ไม่มีประมาณ ด้วยอำนาจ แห่ง ความไม่รู้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็มาสอดส่องทำลาย แต่ความหลงความไม่รู้ความเป็นจริง เห็นชัด แล้วก็สามารถ รู้ซึ่งความจริงแต่ตัณหาไม่ใช่ให้เกิดความสุข ล้วนแต่เป็นผู้ ให้เกิดความลุ่มหลงมีความโลภความโกรธ และความหลง อาศัยความไม่รู้ เพราะสิ่งเหล่านั้น ถ้าพูดถึงธรรมแล้วมันมีลักษณะ ที่เป็นอนัตตา เมื่อเราพิจารณาเห็นรู้ชัดส่วนธรรมความจริง ส่วนทุกข์ก็เห็นชัดสมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิด ควร แก้ไข ควรแยกควรทำลาย เพราะ ไม่ใช่เป็นทางของพระอริยะ สิ่งเหล่านี้ควรละ พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ละแล้ว ที่แรกก็ควรรู้พระองค์ได้รู้แล้วเมื่อรู้แล้วพระองค์พิจารณาสอดส่องวิจัย ว่า สิ่งเหล่านี้ไม่มีประโยชน์แก่จิตใจของเรา มีมากเท่าไหร่ก็ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมอง ไม่ให้ฉลาดไม่ให้มีสติปัญญา เพราะฉะนั้นทำสิ่งเหล่านี้ควรละพระพุทธเจ้าละได้แล้ว เราก็ไม่เจริญรอยตามศึกษาให้รู้ส่วนทุกข์ส่วนสมุทัย ควรละควรพยายาม เห็นทุกข์เห็นโทษตามความจริงจิตเบื่อหน่ายนิพพิทาแล้วก็ปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้การประโยชน์พยายามเห็นทุกข์เห็นสมุทัยเป็นการเห็นชอบเป็นมรรค จิตผู้เห็นจิตนั้นควรบำรุงสติที่ระลึกทุกข์ระลึกสมุทัยก็ควรเจริญทำให้มีให้สัมผัสสัมพันธ์ในสิ่งเหล่านั้นเพื่อจะได้ปัญญานิพพิทาคือความเบื่อหน่ายคือญาณเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นในใจของเรา รู้ตามความเป็นจริง เมื่อจิตเบื่อหน่ายไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันปล่อยวางจิตก็ ถอนตัวออกจากทุกข์จากสมุทัยนั่นก็เรียกว่านิโรธคือความหลุดพ้นความดับทุกข์เพราะเราไม่ได้พัวพันไม่เกี่ยวข้องเพราะเรารู้ความจริงแล้ว นี่อริยสัจจะธรรมทั้งสี่เราทั้งหลายก็ไม่ใช่อยู่อื่นไกลทุกข์ท่านก็ชี้ลง ในขันธ์ห้านี่เราก็มีอยู่แล้ว สมุทัยก็ชี้ลงที่เราไม่รู้จักขันธ์ห้านี้เองสมุทัย ส่วนนิโรธก็คือความมาเห็นโทษเห็นทุกข์ตามความเป็นจริงเราปล่อยวางได้มันก็ดับ ในขณะเดียวกันเมื่อเรารู้เห็นว่าเป็นโทษเราก็ไม่ยึดมั่นแต่ถือมั่นปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นเสีย มันก็ดับ ความรู้นั่นเป็นมรรค มันก็ประกอบไปด้วย ธรรมซึ่งเป็นของจริงที่เราทั้งหลายควรฉลาด ทำให้เกิดให้มีควรอบรมคือสติปัญญา เมื่อปัญญามารู้ความเป็นจริงแล้ว เกิดความนิพพิทาเบื่อหน่ายปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้ขาดแล้ว นะจิตใจถึงสภาพแห่งความหมดจดความสะอาด ปัญญายะบริสุทธิ์สติ เนี่ยความบริสุทธิ์ของจิตใจก็ปรากฏขึ้นมาเพราะปัญญา เนื่องด้วยเหตุนี้เราทั้งหลายนับว่าเป็นผู้มีโชคดี เรามีช่องทาง มีเครื่องส่องทางส่องชีวิตของเรา เพื่อจะได้นำชีวิตของเราเข้าสู่ความสุขความเจริญตามหลักทางพระพุทธศาสนา ดังบรรยายมาสมควรแก่เวลายุติแต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้ไปให้ภาวนาต่อไปอีกจนกว่าสมควรแก่เวลาแล้วจึงคอยเลิกพร้อมกัน